AMD จัดงาน Keynote ในงาน Computex สองพันยี่สิบสอง ที่ไต้หวันนะครับ เปิดตัว ซี พี ยู รุ่นใหม่ Ryzen เจ็ดพัน Series ที่มาพร้อมกับสถาปัตยกรรม Zen สี่ และซ็อกเก็ตใหม่ เอ เอ็ม ห้า ช่วงนี้ที่ไต้หวันนะครับมีงาน Computex นะครับ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งตอนแรกเหมือนจะจัดงานแล้วแบบว่าให้คนต่างชาติเข้าไปได้ด้วยนะครับ ก็ดูแล้วสถานการณ์ในประเทศไทยน่าจะไม่ได้ไป <laughs> ก็เลยไม่มีใครเชิญผมไปนะฮะ ก็เอาไว้ปีหน้าแล้วกัน คิดว่าปีหน้าน่าจะได้ไป Computex นะครับ ทุกปี AMD นะครับ หรือว่า Intel เขาก็จะจัดงาน Keynote ในงาน Computex ด้วย ก็ถือว่าเป็นงานทางฝั่งฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ งานใหญ่ของโซนเอเชียเลยนะครับ AMD ก็จะจัดงาน Keynote ทุกปีนะครับ หลายครั้งที่เขามาเปิด ซี พี ยู รุ่นใหม่ๆในงานนี้นะครับ ปีนี้ก็เช่นกันครับ AMD ได้ทำการเปิด ซี พี ยู Gen ใหม่ล่าสุด นี่คือ Ryzen เจ็ดพัน Series นะครับ คุณแม่ลิซ่าซูก็ได้ออกมานะครับ บอกว่านี่คือ Ryzen เจ็ดพัน Series นี่นะฮะ มาพร้อมกับแกนสถาปัตยกรรมใหม่ Zen สี่ นะครับ หลังจากที่ทุกคนรอคอยมานาน การเปลี่ยนไป Zen สี่ เนี่ย มันส่งผลหลายอย่าง เพราะว่ามันคือการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ ซี พี ยู ในตระกูล Ryzen ของ AMD ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนซ็อกเก็ตด้วยนะครับ หลังจากใช้ซ็อกเก็ต เอ เอ็ม สี่ มานานแสนนานนะครับ ตระกูล Ryzen เนี่ย Zen สาม Zen สอง Zen หนึ่ง อะไรเนี่ย ใช้ เอ เอ็ม สี่ มาตลอดเลยนะครับ สาม รุ่น สาม generation พอมาถึง generation นี้ครับ ข้ามมาเป็น Zen สี่ เป็น เอ เอ็ม ห้า เรียบร้อยนะครับ ก็ ต้องรอดูนะ เพราะว่าการเปลี่ยนซ็อกเก็ตเนี่ยมันมีผลหลายอย่าง ที่ผ่านมาเนี่ยราคา ซี พี ยู และราคาเมนบอร์ด การประกอบเครื่อง พี ซี ของ AMD เนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่า ซ็อกเก็ต เอ เอ็ม สี่ ถูกใช้มานานนะครับ แล้วตัวชิปเซ็ตก็ถูกใช้มานานแล้วทำให้ราคามันไม่แพงแล้ว พอเปลี่ยนขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ว่าราคาเริ่มต้นของซ็อกเก็ต เอ เอ็ม ห้า นะครับกับชิปเซ็ตทั้ง สาม ระดับของเขาเนี่ยจะราคาเริ่มต้นที่ตรงไหน บวกกับ ซี พี ยู ซีรีส์ใหม่ๆ อย่าง เจ็ดพัน ซีรีส์ตัวนี้นะครับทำเสร็จแล้วเนี่ยประกอบขึ้นมาเป็นเครื่องแล้วไม่รู้จะราคาสูงขึ้นแค่ไหน ก็ต้องมาลุ้นเรื่องของราคา ซี พี ยู กับเมนบอร์ดซ็อกเก็ตใหม่ว่าราคาจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูเรื่องของเทคโนโลยีที่มีอยู่ใน Ryzen เจ็ดพัน ซีรีส์ตัวนี้ก่อนนะครับ พอเป็น Zen สี่ นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงสำคัญขึ้นมาก็คือมีการเพิ่ม Cache Level สอง นะครับ Cache Level สอง ก็ถูกฝังอยู่ใน ซี พี ยู ให้มันมีต่อ core นะครับ เป็นจำนวนเพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่าตัวก็คือหนึ่งเมกนะครับ พอมี cache เยอะขึ้น ซี พี ยู ก็สามารถทำงานรับคำสั่งได้เยอะขึ้น ทำงานซับซ้อนแล้วก็ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ตัว Boost Clock นะฮะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณห้ากิกะเฮิรตซ์บวกบวก นะฮะแล้วก็ประสิทธิภาพใน thread เดียวๆเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวแกน ซี พี ยู เนี่ยที่ใช้เทคโนโลยีการผลิตระดับ ห้า นาโนเมตรนะครับ แล้วทางคุณแม่ลิซ่าซูยังบอกว่า ตัว die ที่ใช้เป็น die ซี พี ยู อ่ะก็คือแผงอ่ะแผงของ ซี พี ยู นะครับ ตัว die เนี่ยจะไม่ใช่ ห้า นาโนเมตร คือ AMD เขาก็ดีนะ เขาเปิดเผยทุกขั้นตอนเลย เขาบอกว่าตัวชิปเนี่ยทรานซิสเตอร์ระดับ ห้า นาโนเมตรก็จริง แต่ตัว die เนี่ยจะเป็นระดับ หก นาโนเมตร ซึ่งจริงๆ ไม่ต้องบอกก็ได้ เพราะว่าทุกคนก็จะเข้าใจเป็นแบบเดียวกันหมดนะฮะ จี พี ยู ก็จะเป็นสถาปัตยกรรม อาร์ ดี เอ็น เอ สอง นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็น่าจะ support Ray Tracing ได้ล้ำลึกยิ่งขึ้นนะครับ รองรับพวก RAM ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ ซึ่งเหล่านี้ Intel Gen สิบสอง เขานำไปก่อนแล้ว ตอนนี้ก็คือ AMD ก็เหมือนอัปเดตตามนะครับ ตัว Ryzen เจ็ดพัน Series ยังไม่มีซีรีส์และข้อมูลรุ่นย่อยนะฮะ รวมไปถึงวันวางจำหน่ายด้วย อันนี้แค่เปิดตัวอย่างเดียวนะครับ แต่ในงานเนี่ยมีการเอามาขิงนิดนึงนะครับ ก็คือเอาตัวตัวอย่างของ Ryzen Series เจ็ดพัน รุ่นหนึ่งมานะฮะ หยิบขึ้นมาโชว์ตัวจริงในงานเสร็จแล้วก็เอาไป run โปรแกรม Blender นะฮะ ดูประสิทธิภาพในการทำงานแบบ Multi-Thread นะครับ ผลปรากฏออกมาได้ความเร็วความแรงดีกว่า Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้คือเหมือนจะฉีกกันไปคนละทางนะ ผมว่า Intel Gen สิบสอง เนี่ย Intel เน้นเรื่องเลยว่า Single Thread นะฮะ เก่งมาก ๆ ทำงานแกนเดี่ยว กับทำงาน Multitasking เพราะใช้ P core E core สลับกันทำงานนะครับ แต่ทาง AMD AMD เขาเก่งเรื่องของ Multi Thread อยู่แล้วนะครับ เรียกว่ามีจำนวน core เยอะๆ รุมกันเข้าไปทำงานนะครับ เรียกว่าอัดพละกำลังเข้าไปเป็นสายกำลังอยู่แล้ว ก็ทดสอบ Multi Thread ออกมาเนี่ยสูงกว่า Core ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องเกินความคาดหมาย ถือว่าเป็นสิ่งที่ AMD ทำได้อยู่แล้วนะครับ ต่อด้วยเรื่องของ Socket เอ เอ็ม ห้า นี่ Mainboard Socket เอ เอ็ม ห้า เนี่ย ก็จะแตกต่างจาก Mainboard Socket เอ เอ็ม สี่ ก็คือ เอ เอ็ม สี่ เขาจะมี pin หนึ่งสามสามหนึ่ง ใช่ไหม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด pin ตัว เอ เอ็ม ห้า จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด pin นะครับ รองรับค่าไฟ ที ดี พี สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า RAM เนี่ยจะ support แบบ Dual Channel นะครับ แล้วก็สล็อต พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ เนี่ยทำได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ เลนเลยนะครับ ถือว่าเป็นสเปคที่สูงมาก ๆ รองรับ ยู เอส บี แบบ Super Speed ด้วย ตอนแรกผมก็งง เอ๊ะ Super Speed ยู เอส บี ไม่ค่อยคุ้นเลยคำนี้ ลองไปหาข้อมูลใน Google ดูนะครับ ค้นพบว่า Super Speed ยู เอส บี ที่ AMD พูดถึงน่าจะหมายถึง ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ซึ่ง ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ เนี่ย ตัวสเปคตัวเริ่มต้นของเขา เขาก็จะมีสเปคใกล้เคียงกันกับพอร์ต Thunderbolt สาม ก็คือมี bandwidth อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิกะบิต per sec นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมี ยู เอส บี สี่จุดหนึ่ง Gen หนึ่ง สี่จุดศูนย์ Gen หนึ่ง อะไร เดี๋ยวมี Gen หนึ่ง Gen สอง มีจุดหนึ่งจุดสอง อีก แล้วมันค่อยๆขยับขึ้นไปสุดท้ายเนี่ย สูงสุดของ ยู เอส บี สี่ ก็คือเทียบเท่ากับ Thunderbolt สี่ ก็คือ สี่สิบ กิกนั่นเองนะครับ แต่เขาจะไล่ลำดับกันขึ้นไปนะครับ ใส่ Super Speed ยู เอส บี ได้สูงสุด สิบสี่ พอร์ต โอ้โห เรียกว่าหลังเมนบอร์ดเนี่ยมาเป็นแผงเลยครับ มาเป็นปืนกลเลยนะฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็จะ output เป็น สองจุดหนึ่ง แล้วนะครับ DisplayPort สอง นะครับ ใส่เข้าไปได้ถึง สี่ พอร์ต รองรับ Wi-Fi หก อี และ Bluetooth Low Energy เวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดต Socket แล้วก็อัปเดตเทคโนโลยีที่จะใส่ในเมนบอร์ดด้วยนะครับ เมนบอร์ดที่ใช้ Socket เอ เอ็ม ห้า นะครับ จะมีชิปเซตทั้งหมด สาม รุ่น เปิดตัวมาตอนนี้นะครับ สาม รุ่น รุ่นท็อปสุดคือ เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ Extreme ตัวนี้ตัวบนสุดเลย Overclock ได้เยอะที่สุด รองรับ พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ นะครับ รองรับ จี พี ยู สอง สล็อต โอ้โห แสดงว่า พี ซี ไอ Express ที่เป็น ยี่สิบสี่ เลนเนี่ย จะต้องมีพอร์ตที่เป็น speed สูงสุดแบบนี้ สอง พอร์ต เพื่อที่จะใส่ จี พี ยู ได้สอง สองการ์ดนะครับ ใส่การ์ดจอได้ สอง การ์ด แล้วก็มี Storage หนึ่ง สล็อตนะครับ รองลงมาก็จะเป็น เอ็กซ์ หกเจ็ดศูนย์ ตัวนี้เป็นชิปเซตรุ่นรองลงมานะครับ ไม่มีคำว่า Extreme ก็ Overclock ได้เหมือนเดิมนะครับ พี ซี ไอ Express จะรองรับ หนึ่ง หนึ่ง สล็อตนะครับ แล้วก็ Storage หนึ่ง สล็อตนะฮะ รุ่นราคาประหยัดหรือว่ารุ่นทั่วไปเลยก็เป็นรหัส B บี หกห้าศูนย์ ชิปเซตตัวนี้นะครับ จะเน้นเรื่องของ พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ ยังรองรับอยู่นะครับ Storage หนึ่ง สล็อตนะฮะ ตอนนี้มีผู้ผลิตที่พร้อมที่จะผลิตชิปเซตบน Socket เอ เอ็ม ห้า นะครับ เมนบอร์ดออกมาแล้วมี ASRock ASUS BioStar Gigabyte เอ็ม เอส ไอ ก็ครบทั้งวงการแล้วล่ะ <laughs> นะฮะ นอกจากนี้ AMD นะครับยังมี partner ที่ไปร่วมงานกันกับบริษัทผลิต Memory นะครับ อย่าง Crucial Micron Phison นะครับ เปิดตัว Storage ความเร็วสูงที่เป็น พี ซี ไอ Express นะครับ ซึ่งจะมีอัตราการเขียนการอ่านต่อเนื่องเพิ่มขึ้นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ทุกวันนี้เราก็ read write กันระดับ ห้าพัน เมกแล้วนะ ถ้าเพิ่มไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะไปเท่าไหร่ล่ะ หกเจ็ดพัน เมก โอ้โห เจ็ดพัน เมก มันจะมีการทำงานอะไรที่จะต้องอ่านข้อมูลเร็วถึงขนาด เจ็ดพัน เมก หรือขนาดนั้น หรือไฟล์ใหญ่ขนาดนั้น โอ้ น่าสนใจมากๆนะครับ รอดูครับว่า Roadmap Timeline ของ AMD นะครับ จะเริ่ม launch ตัว ซี พี ยู เป็นตระกูล เจ็ดพัน เนี่ยสำหรับโน้ตบุ๊กก่อน หรือว่าเดสก์ท็อปก่อนนะครับ แล้วรุ่น Ryzen สาม Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด Ryzen เก้า แต่ละตัวจะมีซีรีส์อะไรออกมาบ้างนะครับ รอดูอีกทีหนึ่ง วันจำหน่ายก็ยังไม่ได้บอก ต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งผมว่าเขาเปิดตัวก่อน น่าจะสัก สองสาม เดือนค่อยว่ากัน
ล้ำหน้าโชว์